สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือฉลองกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ test เครื่องนะครับ Suzuki DF เก้าสิบ นะครับ ไปดูเรือกันดีกว่า นี่นะครับ เรือที่มาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบเครื่องยนต์กันครับ วันนี้เรามากับช่างเจนะครับ แล้วก็บังลีนะครับ อ่าช่างเจครับ ทำไมตอน test เครื่องครั้งแรกถึงยังขับเร็วไม่ได้ครับ
เพราะว่าเครื่องใหม่ครับ เราจะให้น้ำมันเครื่องทั่วถึงทุกจุดก่อน ถ้าว่าเราอัดแรงเพราะว่าด้านในมันจะพังหมดครับ
ตอนนี้กำลังทำการวอร์มเครื่องกันอยู่นะครับ ก่อนที่จะวิ่งจริงนะครับ ตอนนี้พักเรือนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนใบพัดนะครับ ของตัวเครื่องยนต์นะครับ หลังจาก test เสร็จนะครับ ก็กลับมาที่ฝั่งเหมือนเดิมนะครับ